นะครับ นอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นขอมาท้ายๆกันนะครับ น้ำยังมีประโยชน์อะไรอีกครับนอกจากอาบดื่มซักผ้า ทางด้านการเกษตรได้แก่ ทำนาทำไร่ทำสวน
นี้ดูเอา ถ้าอ่านมันก็คงจะยาว ครั้งนี้ก็ขอให้สุดฝีมือนะครับอย่าออม รู้ว่าครั้งแรกท่านออม <laughs> ท่านออมมือ ครั้งนี้ขอให้เต็มที่สุดฝีมือเราเราอยากเห็นคุณครูวิทยาศาสตร์เก่งๆจริงๆแล้วก็เก่งนะครับเก่ง ถ้าไม่เก่งทำผลสลิดไม่ได้ถึงบวกหกหรอกนะครับอันนี้พูดไม่ใช่คุย พูดตรงๆว่าถ้าไม่เก่ง แต่จะเก่งหรือแน่สักวันใดก็ตามถ้าปีหน้าผลสลิดเป็นลบนี่ให้ระวังเด้อผู้จะรู้ ปีหน้าต้องรักษาสภาพนะครับคือระดับ หกจุดเจ็ดหก นี่จะต้อง รักษา อย่างน้อยสุดท่านตั้งเป้าไว้ที่ร้อยละห้า อันนี้พวกเราช่วยกันนะครับ ไหนๆเราก็ ทำมาดีแล้วก็ขอให้ดีตลอดนะครับปีหน้าเราก็มีผลสำเร็จที่สูงขึ้นจากปีนี้ และ ทำลายสถิติมากกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศให้ได้ เหมือนกับปีนี้นะครับเขตเราก็เป็นหนึ่ง ในเขตที่สามารถทำลายสถิติมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ครับก็ ท่านพ่อเขตก็ชมเชยแล้ว เหลือแต่ วิทย์ประถมทีนี้ซึ่งเป็นโจทย์ข้อใหญ่เลยที่จะต้อง ทำยังไงกับคุณครูวิทย์ประถม พื้นฐานหลักก็คือจบไม่ตรงสาขานี่แหละตัวปัญหาหลัก ผู้เข้ารับการอบรมเป็นครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หกสิบหก คน ซึ่งได้ให้ความร่วมมือตั้งใจอบรมอย่างดียิ่งสมควรได้รับวุฒิบัตร คณะวิทยากรให้การอบรม ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนในสังกัดจำนวน สิบสอง โรง ซึ่งสมควรได้รับการขอบคุณได้แก่โรงเรียนบ้านสมเครือดงสามสิบโรงเรียนชุมชนบ้านบุงแก้วโรงเรียนอนุบาลศรีธาตุโรงเรียนบ้านหนองย่าไซโรงเรียนบ้านหนองประเสริฐโรงเรียนอนุบาลประจักษ์ศิลปาคม โรงเรียนบ้านนาแบกโรงเรียนบ้านโคกผักหวานโรงเรียนอนุบาลหนองแสงโรงเรียนบ้านแสงสว่างโรงเรียนผาสุขประชานุกูลและโรงเรียนหนองกุมทับม้า บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณามอบวุฒิบัตรเกียรติบัตรแก่วิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมและกล่าวปิดการอบรมเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นายปรีดาพงษ์วุฒินันท์ นายลีวัฒน์ตาวงศ์ นายณรงค์โสพิน นายสมใจวจีสิงห์ นางประภาสรโพธิโน นางมณีวรรณ นาย นายจิรเดชมันเก็บ
ผู้ผ่านการอบรมนางสาวรัตติการ ถ้าท่านใดไม่อยู่ก็ผ่านผ่านไปเลยนะครับนางสุรางรัตน์ดีสิน นางประนอมสิริบุตรวงศ์ลงด้านนู้นครับ จะลงด้านนู้นเดี๋ยวจะสวนกัน <laughs> ถ้าเกิดลงมาท่านประธานมารับไม่ทันนะครับ นางประนอม สุรางรัตน์ครับ สุรางรัตน์ดีสินนางประนอมสิริบุตรวงศ์นายธนากรบำรุงภักดี นางนิยาพรพฤกษาสิทธิ์ นางร่มรักสว่างภพ นายเมธีอินทสร้อย นายอนันต์จันทรี นายชัยนันท์ภูวบดินทร์ นางปิ่นฤทัยทองคำ นางสาวคมดาวพุทธโคตร นางภาวินีคำชารี เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับถ้าหากไม่ตรง
อบรมลักษณะ Active Learning ในโอกาสท้ายที่สุดนี้ก็ ขอให้ท่าน ให้มีความสุขความเจริญทะลุเป้าของเงินเดือนพศสองพศสามตามที่มุ่งหวัง ขอให้ได้มีชีวิตที่สงบสุขในการดำรงชีวิตเป็นคุณครูที่ดีของนักเรียนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของชาติสืบไปและขอให้ท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบพระคุณมากครับ